หกธรรมจักกับอวตนสูตรเอวามสูต,ตังเอกังสมยังพระควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิทาทเยตะตะระโขภพระควาปัญจวัคคิเยพิขูอมันเตสิทเวเมพิขเวอันตาปัพระชิต เตนะนะเสวิตตพายโยจายังกาเมสุกกามสุขันลิกานุโยโคหิโมคัมโปโปทุสนิโกอัตริโยอัตถะสันหิตโตโยจายังอัตตกิละมัานุ โยโคโทุโขอะน,นะริโยอันอนนะนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอโขอันเตอนุปะหัมคัมมะมัชฌิมาปฏิปทายะถาคเตนะอภิสัมพุทธาภิกขการณียานการณีอุปัสสัมมายะ อภินยาญะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกะตะมาจะสาพิกขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจะขุกรณียาณการณีอุปัสไมามายะอภินยายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอยะเมวะอริโย อัดทังอัังคิโกมคโขเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอิยังโขสาภิกขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปสมัยะปิญญาะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอิทังโขปนณะพิกาวทุกขังอริยะสัจจงชาติปิทุกขาชะราปิทุขานมมะนัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขะโทมะนสุ ปายาสปิทุกขาอัปิเยหิสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปะโยโคทุกโขยมปิฉังนะกภะติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปัญจปาทานักคตถาทุกขา อิทังโผปนณพิขเวทุกขะสะมุทะโยอริยสจังยานังตันหาโปนโนภะวิกานันทิราคะสหคตาตันตะรตะตะตตราพินันทินีเสยยะทิทังกามตันหาภาวะตันหาวิภวะตันหาอิทังโขปนณพิขเวทุกขนิโรโทอริยะสะจัง โยตัสายเยวะตันหายะอสเะสะวิราคะนิโรโทจาโคปนิปตินิสโคม,มุติอะนาลโยอิทังโคปณะ,ะพิกเวทุกขะนิโรทคามินีปฏิปทาอริยะสจังอะยะเมวะอริโยอัทังคิโก มักโหเสืยญทีิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจติเมพิกาเวบุเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปทิญานังทัพทิปัญญาทัพทิวิชาทัพทิอะโลโกทัพทิทังโผปณิทังทุกขังอริยสัจจ์งปิรินเยนยันติ เมพิกเวบุเพอนนุสสตสุทธามมสุจักขุงอุทัพทิยานังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาอุทัพิทิอโลโกทัพทีตังโกปณิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันตันติเมพิกเวบุเพอนนุสสตสุธธามมสุจักขุงอุทัพทิยานังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาทัพทีอโลโกทัพที่ิทังทุกขะสัมโมทยอริยสัจจัง เมพิกเวบุเภะอนัตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพที่านังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาวทัพทิอะโลโกุทัพทีตังโขปนิทังทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิกเวบุเพะอนัตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพที่านังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาทัพที่อะโลโกทัพที่ตังโขปนิทังทุกขะสมุทยโยอริยสัจจัง พิฆเวบุเพอนัตสุเตสุธรมสุจักขงอุทัพที่ยานังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาทัพที่อโลโกทัพที่อิทังทุกขะนิโรโธอริยะสัจจติเมพิฆเวบุเพอนัุโสุเตสุธรมสุจักขงอุทัพที่ยานังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาทัพที่อโลโกอุทัพที่ตังโขปนิทังทุกขะนิโรโธ อริยสัจสัชกาตัพันติกเมพิกเวบุเพอนุนุสติสุธรรมสุจักุงอุทัพทิยานังทัพทิปัญญาทัพธิวิชาวทัพทิอะโลโกทัพธิตังโคภนิทังทุกขันนิโรโทอริยสัจจัติกะตันติเมพิกเวบุเพอนันุสติสุธรเมสุจักุงอุทัพทิยานังทัพธิปัญญาทัพธิวิชาวทัพทิอะโลโกทัพทิอิทังทุกขันนิโรทคามินิ ปฏิปทาอริยสัจจติเมพิคเวบุเพอนุสุตเตสุธรรมเมสุจักขงทัพที่ยานังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาทัพทีอโลโกทัพที่ตังโขภายในทางทุกขนิโรธคามมนีปฏิปทาอริยสัจจภาเวตัพันติเมพิคเวบุเพอนะนุสุตเตสุธรรมเมสุจักขงทัพที่ยานังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาวทัพที่อโลโก พุทธปฏิตังโขปนิธัทงทุกขานิโรคะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกะเวบุเพอนานนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพธิยานังทัพธิปัญญาทัาพธิวิชาวัฒทัพธิอโลโกทัพธิยาวะเกวันจะเมพิกะเวอีเมสุจั ตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทะวะัะสาการังยะถาภูตังยานะทะัศนังนวิสุสุสวิสุทธังอะโหสิเนวะตาวาหังพิขเวสเทวะเกโลเกสมารเกสพรมะเกสสมานะพรหมนิยาปช,ชายสะสเท วนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาสิงปะยะโตจะโคเมพิขเวอิเมสุจตุสุอริยสจเจสุเอวันติป,ปริวตังทวาทสาการังยะถาภูตังยนานทัศนังส,ส,สุวิสุทธังอโหสิ อทาหังพิกเวสเทวเกโลกเกสมารกเกสพรมเกสะสมณะพรมนิยาปัายาะสะเทวะมะนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธทิงอภิสัมพุทโธปัจจญญาสิงญาณัจจปะนะเมทสสนังอุทะปิอะอุปา มีวิมุตติอยะมันติมาชาตินัติธานิปุปุนพระโวติอิทะมะโวจะกพระขาวาอัตะมะนาปัญจวิคิยาพิขูพระาวาโตภาสิตังอภพินันทุงอิมัสสะมิจจะปะนาะ เวทยากะระนัสสมิงพันธมา,ามาเนอายสัมโตโกนทันยสสะวิระชังวีตะมะลังธรรมะจักขุงอุทธปฏิยังกิติสัมุทะยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวติเตจะกภะคะวตาธรรมะจะเกคุมมาเทวาส สัทธะมนุสสาวสุงเอตัมภคะ,ะวะตาภาราณะสิยังอิส,สิกปะตะเนมิทาทเยอ,อนุตตรังธรรมะจักกังปวัตติตังอัปปติวัติยังสมะสม,าาม,มะเนนะวาพรมะเนนะวาเทวะเทเวนะวามาเรนะวาพรม,มุนาวา เกณจิวาโลกสมินติปุมมานังเทวานังสัตทังสุตวาจะตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงจะตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตทังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงตาวะติงนาสังตาวะติงสานางเทวานังสัตทังสุตวายามาเทว สัทธมนุษสาวีสงยามานังเทวานังสัทธังสุตวะตุสิตาเทวาทัสสะมนุษสาวีสงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมะนิมมานนารตีเทวาสัทธมนุษสาวีสงนิมมานนารตินังเทวานังสัทธังสุตวาปัพระนิมมิ ตวสวัตตีเทวสัทสมะนุสสาวสุงประนิม,มิตวสปตตีนางเทวนางสัตทังสุตวาพรมมากายิกาเทวสัทมะนุสสาวสุงเอตัมภคะะวันวะตาภาราณิสิยังอิสิปะตะนมิทาเยะอนุตรังธรรมะจักกังปวัติตังอปะ วัปปติวติยังสมาเนนะวาพรหมเนนะวาเทวเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกวะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสทัอับภุกขันชิก อยันจะทัศส,ะสะัสสิัศสีโลกะธาตุสังคมปิสัมปะัมปิสัมปะเวทิอปปะมาโนจะโรลาโรโอภาโสโลเกะปาตุระหิโหปาตุระหูสิอติกัม,มีวะเทะวานางเทวานุภาวังอัทโขภคะวา ุูธานังภูธานเมสิอัญญาสิวัตโภคุณธัญโยอัญญาสิวัตโกคุณธัญโยติอิติหิทังอายสัพมะโตโกธัญยัสสะอัญญโกนธัญโยตเววะนามังอโหสีติ พุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมปทาวิชาจารณะสัมปโนสุโตโลกัิทูอนุตโรบริสัทธมสารติสัทเทวมนุษานางพุทโภคววติแปดธรรมานุสติสวาขาโตภวตาโมทันทีติคกลกาลิกเอหิปัสสิกโอปนยิกปัตตังเวทิตโพเป็นโยหิติก้า สังฆานุสติสุปัจจุปปโนภะโตสาวสังโฆอุชุปัจจุปปโนภะโตสาวสังโฆยายาปัจจุปปโนภะโตสาวสังโฆสามีจิตปัจจุปปโนภะโตสาวสังโฆยาทิฏังจัตตาริบรุษาโยคลานิอัตถบรุษาบุคลาเอสัพภะโตสาวสังโฆอาหุนโยปาหุนยโยทักกิณยโยอัญชริกรณิโยอนุตรังบุญยเกษตตังโลกาสาติ จินดามณีปียงมันตังจินดามณีปียงมันตังยะสังทาสังโกนังอุป,ปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโกรหังปภพตันจะมหาราชาตะวันมังโปวัตถุโนทีปังกาเรเทวสุโพเทเสธิกิจจิเทโวเยสกโก ปัจชังทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตพวันตุเมสิทธิลาพังเชยาชนาณยมานีจินดาปียังจับทันางสภชนะพวหูชนะปียังมะมะสิบเอ็ดสกตวาสกตวาพุทธรัตนังโกสถังอุตมังวรังเหตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนโสโธินา นสันตุปัทวาสัพเพทุกขาโวปัจมินตุเตสกัตตวาธรรมารตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปะสะมังธรรมเตเชนโสโธธินานสันตุปัทวาสัพเพพยาโวปัจมินตุเตสกัตตวาสังฆารตนังโอสถังอุตมังวรังอหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะสโสธินา นัสันต,ตุปัทาวาสัพเพโรคายวูปัจมินตุเตเจ็ดพุทธานุสติอิติปสโสภควาอ่ังสมาสัพเทวิชาจารณะัมปโนสุกตลโลกะวิทูอนุตโรบร,ร,าสาริสัทธมาสารถิสัทเทวมโนสานังพุทโภตปะวาติ8ธรรมานุสติหนูปไปบอกย่าหน่อยมีแค่ สวัสดิ์โตปกติธัรมโมทัตสันทิทิโกอารกาลิโกเอหิปัสสิโกโอุปนัยโกปจัตตังเวทิตถภูเป็นโยหีติเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนปกติสาวสังโฆอุชุปฏิปันโนปกติสาวสังโฆญายาปฏิปันโนปกติสาวสังโฆสามีจิปฏิปันโนปกติสาวสังโฆญาติตังจัตตาริบริสายุคลานิอัตถบริสสะบุคลาเอสาปคติสาวสังโฆอวุเนโยปาวุเโยทักขิเนโยอัญเชลิกะริเนโยอนุตรังบุญยขิตังโลกัสสาติ สิบจินามณีปียังมันตงังจินนามณีปียังมันตงังยะสังธาสัง,สงกโกนางอุปะสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโกสะถุโนทีปังกาเรเท,ทโวสุโกเสทกิกินจิเทโวเยสกโกปัญชังทัศมิงกินเนวะ ทตาไปยังกันตังสาริปุตโตพะวันตุเมสิทิลาพังเชนานเยมณีจินดาไปยังจะทะนังสัพเพชนะผู้หูชนาไปยังมะมะสิบเอ็ดสกัตตวาสกัตตวาพุทธรรตานังโอสถังอุตมังวรังเหตตังเทวมนุษสานางพุทธเตเชนะโสธินานัสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสมินตุเตสกัตตวาธรรมารตานังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปะสะมะนางธรรมะเตเชนโสูธินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสมินตุเตสก,กัตตวาสังฆารัตนังโอสถังอุตามังวรังอาหุนยังปาหุนัยังสังฆเตเชนโสทธินานัสสันตุปัทวาสัพเพรโรคาว,วะวูปะสมินตุเต จ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรังสมาสมุทโววิชาจารณะสัมปโนสุกตโลกัวิทูอนุตโรบริสัทธรรสารถีสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติแปดธรรมานุสติสวากาโตปตาธรมทันทิติโกอัลกาลิโกเอหิปัสสโกอุปนัยโกปัจจตังเวทิตโภพิโยหิติเก้าสังขานุสติสุปตปโนปโตสาวังโค อุชุปตะปันโนภัโตสัพพังโฆยะยะปตะปันโนภัโตสัพพังโฆสามีจิปตะปันโนภัโตสัพพังโฆยาติทังจัตตาริบุรุษาโยคลานิอัฏฐบุรุษาบุคลาเอสภะภะโตสัพพังโฆอายุนโยปายุนโยทักขิเนโยอัญชลีกะริโยอนุตตรังบุญยักเขตังโลกัสสาติสิบจินนามณีเปียงมันตังจินนามณีเปียงมันตังยะสังธาสังโกนัง ปุปสันติสิเนหังมาตาปิตตาวะอรหังปปโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสถาถุโนทีปังกาโรกาเรเทโวสุปังเสธิกิจจิเทโวเยสโกปัญชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังปาริปุตโตภาวันตุเมพิสิทเิลาพังเชนาเนยเมณีจินดาปิยังจะทัต นังสัพเพชนะพระหูชนาไปยังม้าสิบเอ็ดสกตตวาสกตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังเหตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินาเนตสันตุป,ปัทวาสัพเพทุกขาวูปัจมินตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัะมานังธรรม,มะเตเชนะโสธินานสันตุป,ปัทวาสัพเพยพยาวูปัจมินตุเต สก,กตัตตวาสักขารตนังโอสถังอุตมังวรมอหุนยังปาหุนยังสักขตเตชีนาโสธินานัสันตุปะทวาสัพเพโราพายวูปจมินตุเต